เนื้อย่างนำกันเด้อพี่น้องเด้อบ้านนี้เนี่ยบ้านเจ้เอิร์นจ้ะ บ้านเจ้เอิร์นมื้อนี้เจ้เอิร์นเลี้ยง
ลองเปลี่ยนสถานที่นี่ฉลองเตาใหม่
ฉลองหม้อกระทะใหม่เด้อพี่น้องเด้อกระทะใหม่ใหม่เด้อบ่แม่นใหม่พี่น้อง
ไม่รับ
กระทะใหม่
กระทะ
<laughs> ฉลองกระทะใหม่จ้ะ
นั่น
นี่
เขาขีบเนื้อมา
ตั้งกล้องกินกันเด้อเออเดี๋ยวก็ใส่หันเออ
แล้วก็ใส่เนี่ย
เออเห็นเขาทำเออเห็นเขาทำอยู่ บัดนี้บ้านเจ้เอิร์นเจ้เอิร์นฉลองกระทะใหม่จ้ะพี่น้องจ๋า มาตั้งกล้องกินกันเด้อเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้องบ่สบู่ทุกคนบ่สว่างสบอนเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้กินอัน
เขาจะโกอินเตอร์
กินไอ้หมูกระทะบ้านเจ้เอิร์นจ้ะ เบาๆลงคลิปแล้วนี่มานั่งเร็ว
เสียงดัง ไปล้างมือก่อน ทุกคน โควิด
มา โควิดมันกำลังกำเริบ เอาพี่เออพี่ครับ ครับให้ก่อน ให้ได้ก่อนกินก่อนเลย
เอา
แล้วยังกินเอาคอยให้ทำให้
เอาตะเกียบมาหน่อย
มาเชิญมามานั่งมาเชิญมา
ผมที่จะกินแล้ว
เอาตะเกียบด้วย
อะไรล่ะ เอาถ้วยมาทำไมล่ะก็จะใส่พริก
ไหน
น่ะไอ้อืด
อ๋อมันที่เอาเนาะ
อันนี้พริกใหม่
ก็ใส่ถ้วยใครถ้วยมันก็ได้เนาะมันที่ต้องไปใส่ถ้วยกลาง
โอเคใส่ของใครของมันเลยนั่นแหละง่าย
เอาผสมนี่เดี๋ยวผสมก่อน
มาเชิญมา
เผ็ดไหมแม่
ใจเย็นๆใจเย็นๆผมทำให้กินอยู่
อย่างเผ็ด
ใช่แล้ว
จะใส่อย่างไร
ชิมดูก่อนมันเผ็ดมันเป็นมะนาว
เดี๋ยวจะคุณนายจับให้เดี๋ยวคุณเจนี่อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ามันยังให้ชุ
มะนาวไอ้ขันใส่ขวดไว้นายกินมันนี่เด้อลูกเผ็ดกินเนี่ยเดี๋ยวโอ้นายไปเอาไปนายไปเอาเออ
ยายไปเอาพ่อเมื่อยายมาเดี๋ยวได้มาเดี๋ยวนี้ตามยายไปที่ไหน
เอามาให้ยายเด้อ
เดี๋ยวมาใหม่
เอาแม่กำลังไปเอา
เห็นไหมน่ะ เห็นไหมเออเห็นอยู่
นั่งก็ได้
เอาไปนั่งนะ
เล่งไปดู
ดึงไปยาย
เด้งแล้วเด้งให้แล้ว
ยัง
เอาเด้งแล้วเมื่อกี้เด้งไปแล้วรอบนึง เอาไปดูแกรอบเด็กหาเอาเออเด็กหาเอาเอาเด็กหาได้พี่น้องเอา
เอาเลยเอาเลย
ไม่น้ำผี
เอานี่ออกที่ทางขวางทางเด็กหมดเลยทุกอย่าง
เออมา
ขวางทางเด็ก
และแล้ว เนื้อหมู
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้อง
หายไปทันใด
เดี๋ยวก่อนเด้อครับกล้องตั้งตรงนี้ก็เด้อให้พึ่งเด้อ
แม่บอกเราใช่ไหม
เออ
แม่ให้กินเผ็ด
เออโอเคโอเคได้แล้วเห็นแล้ว
เอานี่
เยอะแยะเลย
เนื้อหมูก็จะหายไปทันใด
เออน่ะคนกัน
โอ้ย
นี่อยู่มุมสูงแล้วทีนี้เอาได้แล้วทีนี้ได้แล้วมา
ยายยายกินเผ็ดไม่ได้ยายเอานี่
น่ะเห็นไหมน่ะเออเห็นไหมพี่จะทันนั่นน่ะเริ่มรับปืนเลยนะ
ช้อนให้ยายเป็นคนละ
เอาย้อนตอบฉัน
เดี๋ยว
ไม่เอาตะเกียบ
แม่เยอะไปนู่นดู
ฉันกันไหนเข้ามาพูดฉันเลยนะ
เอายาย
ครับผม
ของนายฉันบอกเลย
ครับผม
ชอบชอบฉัน
เอาเอา
โอ้พออย่าเพิ่ง
โอ้ยเด็กหน่อย
บอกเขาลูกลูกสิ่งกันไปเด้อเอาให้หน่อยมันกินก้อนดีกว่า
เออเดี๋ยวกัน
เดี๋ยวมันอิ่มแล้วมันก็หนี
น้ำขวดอยู่ในถัง
เอ้ยปล่อยมันนั่นเลย
เหนียว
กินในก่อนมันเป็นห่วงกันนี่ปล่อย
ไม่นั่นไปไก่ก็เข้าไปละ
ต่อไปเขาจะได้ซื้อกระทะ
ซัวเฮง
ดัด
สิไป
เอา
ได้
ซื้อต้นไม้
ขี้หมูก็เอา
ดัด
ต้นนั้นยังบอกเลยแต่แกทำเตาย่างมือได้ท่านเมื่อกี้ก็แกหนึ่งนี่นะ
ซัวเฮง
ในส่วนเนี่ยเรากินจิ้มจุ่มเลยยายไปซื้อตับมันก็มั่งแกว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ จิ้มจุ่มอร่อยเลย
เออ
เราก็จะทำน้ำจิ้มใส่นั่นใส่
อืม
ไอ้ข้าวคั่ว
อืมใครแกบอกใครชอบย่างก็ย่างไปที่ไปกินจิ้มจุ่มแก
น้ำจิ้ม จิ้มจุ่มพาขี้ริ้วมาจิ้ม
อืม
เยอะๆค่ะ
เอาพาขี้ริ้วมาจิ้ม
ยั่วๆจ้าพี่น้องจ้า
เอาพาขี้ริ้วมาจิ้ม
อยู่ตรงไหน
ไปกินที่มันกิน
ตาให้น้องดึงมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่สุกนายใจเย็นเด้อ
ตาให้แม่ดึง
ใจเย็นนะยายทำให้บ่แม่
ใช่
น้ำจิ้มแบบแซ่บมากเลย
มันเผ็ด
เอา
ยายน้ำจิ้มนั่นน่ะ นี่เขาเอาใบนี่ยัดใส่แล้วเนื้อใส่เอิ้น
อืม เออก็เห็ดทำอยู่แต่เดี๋ยวก็จิ้ม
นะ
อืม
จิ้มเอออร่อยเป็น
ใบสลัดมาดู
เอาผักสลัดให้ผมก่อนเอาผมทำให้ดู
เออ เอา
มันเหนียง
เออ
เออยัดเบา
ยั่วจ้า
อร่อย
เออสุกนิ้วน้ำสิล่ะ อร่อยอร่อยอ่ะก็ทำงามๆหน่อยบ่ได้เออ
นาย นายตั้งน้ำจิ้มให้แม่
โฆษณาก็ถ่ายก็ได้ไหนกล่องอยู่ไหน
เออ บ่ไม่ให้ข่าวโฆษณาไปโฆษณาให้มันทำไม
หลายเกิน
ยังไม่สุกนายกินแล้วเมื่อ
เออ
อืม
กี้นี่
พอ
เอาเดือดใจแล้วนะเห็นไหม
น่ะ เอามันไม่มีรูหนาม
มันจะดูน้ำก็แนมก็เดือดพัดๆอยู่ดีดูน้ำ
ไม่รู้ไอ้หรอก
เอามันสุกแล้วเด้นี่นะเอา
นี่ หนามมันนี่น่ะ
เอาปูอัดให้หน่อย
เอา ให้น้องใช่ไหม
อันนี้คือมันเห็นซุก
โอเคได้เสื้อใช่ไหม
แล้วปวดนะ
จริงๆเหรอ
เอา
มาเอาให้ วัดให้น้องก่อน
พ่อแม่พี่น้องครับ
โอ้ยมันบุยมันเนาะปวดอันนี้
เตาทำไมมันร้อนไม่ทั่วครับเตาร้อนไม่ทั่วครับ
ไม่ใช่หรอกมันไล่ไวเกิน
น่ะ เจ้านี่เจ๋ง
เรา มันถั่วเค็นทะเลใจร้อนของมันนั่น
น่ะเจ้านี่เจ๋ง จัง อันนี้เท่าไรเนี่ย
นะ
นะ
20 บาท เตาพี่น้องสิบอกราคาเตานะจ๊ะเนาะ400 บาทแต่พี่น้องจะ399แล้วเลยให้เขาไป400เลย
ติด
ทิปเขาบาทหนึ่งคนพี่น้องไอ้หนุ่มผู้น้ำตาสิได้
ปื้มติดอยู่
เอาไปทางนั้นไป
ขึ้นหลายไป
เดี๋ยวใส่ให้เอา บ้านฉันมันไม่มีน้ำนี่ดิเพราะอะไรบีบใส่บีบใส่ไง ก็เลยอันนี้
เอออันนี้มันเป็นหมูเฉเย็นหรือเปล่า
เออน่าสิแม่นเลยนี่น้ำเนี่ยเนาะ
หมูเฉฉันเฉช่องฟิตเฉช่องฟิตไว้
เออ
มันก็เลยน้ำไหล
อัน ยายเอาอันเก่าออกให้หมดก่อนมายายเอาพักอันเก่าให้หมดก่อน
ใส่เลยใส่เลย
ใส่ไปเลยเห็นนะใส่ไป อุ้ยซุปไปฟังนั่นไป ต้องมาใกล้จะได้กินเนี่ยแล้วนี่ไม่ใส่
พริกได้
มัน ไม่มีรูน่ะ
เนาะแล้วมันเหือดเองมันหลุกมันขอขึ้นอากาศมันขึ้นบนฟ้า
แล้วมันก็แห้ง
ขึ้นไปบนฟ้า
มันขึ้นไปบนฟ้าแล้วมันก็ลงมา
สวรรค์
ไปสวรรค์
เอาผักใส่เถอะผักใส่
สวรรค์ลูกไปหานรก
ยายใส่ เอา
มาจ้า
เยอะๆจ้า
เด้อพี่น้อง เดี๋ยวแบบ
มาเด้อพี่น้องเอิ้นพี่น้องนี่ที่ล่ะ
โบ
เด้อพี่น้องบ่สปูสคนเด้อกินเนื้อย่างบ้านในบ้านยาย
เริ่มเลย
นี่หยังดอกมาอัน มาโปรโมทอันกระทะไม้จ้ะ
โฆษณา
โฆษณาให้
แต่ขาแล้วก็
อร่อย
แต่ขาโฆษณา
อร่อยไหมล่ะ อร่อยยกนิ้วเลยที่อร่อย
อร่อย
มันกลายเป็นจิ้มจุ่มแล้วว่ะแม่
อืม
ตอนมีน้ำไหมน่ะกินได้เด้อนั่นน่ะเอาหมูอีกไหมคะ ใส่หัวบัดบัดเลย
อืม
เอาทำไมเป็นอย่างเอะงั้นล่ะ
หมูกระทะยั่วๆจ้า
แต่ยังมันละเอียดกันว่าเอะขนาด
หัวตาย
มันติดคอหรอว่าเอะเนาะ
ตั้งแต่แม่ต้องยุ่งอะไรแล้ว
ตายไปไกลค่ะ
ตั้งแต่ทิ้งมีเลยอ่ะ
ก็หมูตาย
หมูตาย
หมูตายแล้วว่ามันยังได้กินอยู่เนาะ กินโดดมาซุปไปทางนี้
นะลองกินคือเขาดู
ไม่ใส่ให้อีก มันอร่อยนะโอ้
เอาไอ้คาโคนี่
จะทำเด่นละไง
แล้วก็ไปทิ้ง
นี่ก็กินแบบนี้นาย
ให้ทิ้งข้างนอก
ที่บอก
อร่อย
กินแบบนี้
อร่อยไหมล่ะ
กินแบบนี้
เออดิ
อาใจ
ใจเย็นนะ
อืม
เฮ้ยอร่อยนะ
อืมกรอบ
บ้านนี้กินได้ย่างบ้านยายได้อพี่น้องเด้อมามากินน้ำกันจ้ะ
หมู นี่
น้ำมันไหลแล้วมันไม่ทุกไวเนาะ
ใส่อย่างนี้
มันเป็นที่จิ้มจุ่มอยู่มันซุกแล้ว
นี่แม่
มันพอเลยนะไปพริกลง
ดู
กินเลย
ถ้ามันไม่เห็นมีบ่อนน้ำไหลเลย
มันไม่มีเดียวอันนี้นะแต่ยังบอกว่าแปลกฉันทำมันแห้งไปแกงๆเลย อันนี้มันใส่ได้หลายทีเดียวตอนนั้นนะมันจะใส่ตอนไฟร้อนแป๊บเลย
ดูนะ นี่
หมูเฉยเย็นหมูเฉยยังฟิต
เออแม่นอยู่หรอกน้ำมันออก
คำหนึ่ง
อืม
ดู
ก็หมูไม่ทันละลายอยู่ใน
เดี๋ยวมันก็เหียง
ยังมันก็แห้งยังมันร้อนเลย
สาเบิ่งเตรียมหาเสร็จเถอะมาที่นี่เตรียมกระดาษทิชชู่ไว้เสร็จ
ไม่ทางนี้มันคือยังไม่ร้อน
เดี๋ยวนี่มันก็โหลดมัน
อืม
ลมพัดมัน <laughs> ลมพัดมัน
มันก็ได้แห้งอยู่เนาะ
แห้งเดี๋ยวมันแห้งเดี๋ยว
วัยรุ่นใจร้อนสุดเลย
เออนี่มันเริ่มแห้งใช่ไหมนี่
กินผักลงมา เปิดผ้าอบให้ดา
เดือดมาแล้วโอ้
อบน้ำลามไหม
น้ำมันหล่นออกมานอกเรื่องของเรื่องมันน่ะ
โอ้
เนาะน้ำ
น้ำมันหล่นออกมานอกด้วย
แม่ก็เอานี่ตักหน่อย
แม่ไม่เอาน้ำแม่เอาแต่
มาสิกินผัก
ผัก
กินผักก่อน
ไม่ชิมเลยเด้อ
กินผักด้วย
อืม
อร่อยพี่น้องจ๋า
เอาปูอัดไหม
เผ็ดเยอะๆจ้า บอกปากกินเนาะ
หวานอร่อย
ไว้
หวานอร่อยนะ
เอาแล้วเผ็ดใส่นายเอานี่
เป็นหมอใหม่เนาะ
ไม่ใหม่ดอกหม้อเก่านี่แหละ มาขอน้ำจิ้มนางๆตักให้ทัพพีนึงรู้ไม่ต้องล้นเด้อมันจะเผ็ดจวดจ้าด
ล้างไง
โอ้ ใส่ขอบคุณค่ะ
เอ
มาน้ำจิ้มมาได้ สมกัน
แม่หมอใหม่จริงๆดิ
อร่อยนะ
ไอ้นั่นมันเธอเป็นกินมะนาวเฉขวดมันไอ้มะนาวไอ้น่ะ
ไม่ดอก
อืม
โอ้ยอยู่บ้านอย่างไรเลยว่าจะมาให้มะนาวน่ะ
มะนาว มะนาวหน่วยไม่มีเลยเอามะนาวที่
ทำไม ไม่บอกก็บ้านล่วงสองถุงว่ะ
เออมะนาวไอ้นั่นมะนาวบีบใส่ขวดไว้ตอนที่จะต่อยมาให้หลายบีบแช่ไว้แล้วมันเป็นกลิ่นมะนาวเทเนี่ยแต่เองบีบใส่ขวด
ใครใส่ยาวๆเลย
ต้องอาจส่งฟีดไว้แต่มะนาวหนังมะนาวน่ะ
มันแข็ง
มันจะมันไม่กิน
มันไม่กินเนาะ
แซ่บมากแม่
พริกเอาเด้อพริกเอาเด้อ
ขอช้อนเนี่ย
แต่หมูใส่ไหม อย่าไปใส่ฝั่งนั้นให้เออมึงกินฝั่งนั้นใส่ฝั่งนี้มึงจุ๊บฝั่งนี้
เอาขวดให้แล้ว เป็นไรนะ เฮ้ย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 ออกทีวี
ฮ้อนแล้ว พี่น้องเอ้ยผู้สาวฮ้อนปาก เจอแล้ว
ไม่ไว้เถอะ
หมู
เอานี่ไหม
โอ้มันเสียยังหล่อเลย น้ำตาที่ไหล
เอาสามอัน
บุญเส้นรอดเนาะ
เดี๋ยวเอาแม่เอามันเสียใส่ก่อน
กด
เดี๋ยวแม่ขีบหมูให้มันรุ่น
เออเดี๋ยวตัวนี้เอา
เอาเดี๋ยว
เออเอาหมูนี่
ไม่เอาสามอัน
ไว้จะเจ้าอัน
โอ้ยหลายอย่างหลายแนวเลย
เรื่องมากเลยเนาะ
โอ้ยังไม่กินกับแหวนนั่นก่อนก็ได้
ทำไมมันไม่มาล่ะฮะ บอเวฟอาบน้ำ นั่งเนี่ย
อาบน้ำไม่ชั่วโมง
ชั่วโมงเลย
รู้สึกกินได้อ่ะ
กินได้แล้วเออพวกนี้ใส่ได้ไหนอะไรอยู่เพราะมันร้อนอยู่
ใส่เมื่อกี้นี่เออนี่แหละ นี่แหละ
กินก็เด้อ
แซ่บจ้า
มันกินผักดอกนี่ กินรสหมูอ่ะ
มันเอากินแบบนี้แหละไม่เลี่ยน
มาทำไมอิ่มเลยนะ
มันยังไม่จุ ผักดี
บอกกินมันกัน
เฮ็ดไปสิ
น่าพอดี
อ้ายไม่พอดีดีหรอก เผ็ด
ยายไม่ใส่หมดยัง ไม่กินเผ็ด กินอย่างนี้แหละคนเจ็บท้องเขาไม่ให้กิน
ยั่ว
จริงๆ
มันเส้นยั่วจ้า
ตอนที่กูเจ็บท้องก็กินเผ็ดแบบนี้แหละ
ยิ่งกินเผ็ดมันยิ่งไปกด
โอ้เจ็บแบบโอ้โคตรเจ็บเลย
เออน่ะไม่ต้องควรกินเผ็ด คือน้ำหมูก่อนเจ็ดเจ็ดก็พอ
อ๋อเนี่ยหมูอร่อย
นะโจ๊ก หมูไม่เป็นไรหรอก
หมูแกงแดง
ไม่เป็นไรเราเป็นคน
จับมันก่อน
เดี๋ยวหมูไม่นุ่มหรอก เดี๋ยวก็พริกด้านนั่งหาไม่ทุกงานหรอก
มันไม่ค่อยร้อน
อันนี้น่ะลองค่ะ
อันนี้นะอร่อยเนาะพี่น้องเนาะกินอยู่บ้านไผบ้านมันบ่
ต้องเอาต้ม
ที่ร้านจุ่มเลย
อร่อยเลย
จุ่มนี่ดอกได้กินเดี๋ยว
เออมันเป็นแบบนี้
เออ กิน
จับเลยเลย
ตัวนี่ตักดีกว่า ตักอะไร ไข่
ไม่ต้องตับจุ่ม
ไม่ต้อง
หวานหวาน
ให้เขาตักให้นะ
มันทำไม่เจอ
มัวเรียน
หวานจะเกียบก็ได้เนาะ
แต่เกี๊ยวมันไม่ซ้ำไม่กินได้
ไม่รักกันนี้
พอละ
ทำอย่างพอแล้ว
พอลวกๆ
ตัวทูๆใสๆ ตอนแรกเด้อหมูตอนแรกเลยพี่น้องเด้อ มันจะอร่อยไหม
จุ่มนุ่มกว่า
นุ่มนุ่มกว่ากัน แม่นอยู่ดอก
เนาะจุ่มนุ่ม หวาน
อร่อย
จุ่มเอา
เอามาจุ่ม
จุ่มเอานุ่มจน โตจุ่มลองจุ่มเถอะจุ่มเอา
จุ่ม เอาแบ่งให้แกหนึ่งวันเนี่ยเอาถ้วยมาจะแบ่งให้มา
นุ่ม
แกจุ่มเอา
นี่เอาในนี่จุ่ม
เอาโหลดเล่นตักกัน
อ่ะ
เนี่ยจุ่มแบบนี้
เปิดจุ่มเอาเด้อ อร่อยกินจุ่มเอาน่ะมันนัวดีเนาะ
อืม
มันนุ่ม
มันหนุ่มเนาะมันยังไม่สุกดี
อืม
พอรวบรวบ
พักสลัดอยู่
แต่ถ้าเขาจะได้
จุ่มสูง
เปิดจุ่มเอา
จุ่มนุ่ม
นี่ นี่
แกงหน้าแกงหน่อยแกงหน่อยนึงเออ
เอาไหมน่ะบอแบเอาไหม
เฮ้ย
เอาหมูจุ่มมันนุ่ม
หมูจุ่มเอาไหม
เนื้อว่ะ
เอาไหมบอแบ
จุ่มอีกมันยังไม่สุก
มันต้องอันนี้สไลด์หน่อยเนาะแบบจุ่มให้มันหด
อืม จุ่มจุ่มจุ่ม
เอาไหมโอแบ
ขีบไว้มันจะรุด
เอาไหมหมูจุ่มเนี่ย
เอาหมูยายจุ่มให้
เอาไหม
เอาไหม อ๋อ
อันนี้กินเองก็ได้
หมูเหนียว
นี่
ไม่เห็นจะงอเลยสิ
เออใส่เป็นมาก็ไม่ใส่นะ ต้อง
เอาหมูอย่างนะ
นั่ง
หมูอย่างไหม
เอา
ยังนุ่มจุ่มมันนุ่มเลยเนาะ
นุ่มเลย
มีปูอัดดีกว่า นายปูอัดนะ หันไปจุ่มมัดอีบัน
อืม
อะไร
หมูอย่างกลายเป็นจุ่มแล้ว
กินไม่ห่วงน้ำหนักเลยวะ
เอ้า เอ้ยหมูบอกอ่ะกินแบบไม่ต้องอย่างด้วยหวาน
อันนี้ไม่ได้ยา อันนี้จุ่ม
จุ่ม หมูจุ่ม
เอ้าหมูหาย
หมูหาย
จุ่มลุกเลย
หมูเขาโคกหมดแล้ว
หมูเขาขอกแรกเขาขอกแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมพ่อเองไปห่วงจุ่มมันนี่กับซุก
อืม ก็นั่นดิใส่นี่ก็เด้อ ใส่นี่ได้ นุ่มพักเนาะ นุ่มพักได้
อื้อหือ
สุดยอด
เยอะมาก
พักพริกก่อนใหญ่ พักพริกก่อนเนาะ
มุกกะหลายเลย
ให้มันเดือดก่อน พักพริกก่อนจุ่มบุ๊บบุ๊บเลยทีเดียว
จะผิดไหนแล้วข้าวเหนียว
อันนี้ก็บอกว่าเอาไว้ให้อ่านยังไม่เอา
นั่งเลย
แลมโบ้ ห้า รถบึ้งขาย
แต่อย่างมันก็อร่อยนะ
ไปรสชาตินึง เอาไหมน่ะ
อย่างมัน
เอาหมูไหม
ถ้าจุ่มแบบนี้ต้องเอาตับ
อืมตับแบบ
ตับสไลด์
จุ่มแบบ
เอาไหมนี่นายเอาหมูไหม
กึ่งสุกกึ่งดิบหวานจ่อย
เอาหมูไหมถามน่ะ
ตับหวาน
พอเลยนะ พอทำไมพอไวสักก่อน ใช่
กินร้อนไม่ได้ มันละลาย
เออ
มันก็เริ่มเห็นแล้วนะ
มันเริ่มแห้งแล้วจะได้กันนี่ แตกนอดทำไมเนี่ย
เอ้ยร้อนๆดู แบบไม่ต้องกินผิด
อร่อยเนาะอร่อย
ยี่บุงมันหน่อยไหมสามคำ
เอาสิจบคลิปแล้วสิต่อคลิปสอง พี่น้องจ๋า คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวลาวพากินเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาชีวิตพี่น้องเด้อ คิดเงินให้เงิน คิดทองให้ทองจ้ะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ จ้า